สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือบริบทโดยรวมของศาสนสถานนะคะ นี่คือศาสนสถานนะคะของศาสนาฮินดูนั่นเองนะคะ คติฮินดูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางประตูฝั่งทางนู้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะพยายามเก็บบริบทต่างๆ เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากกลับจากตรงนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะได้อ่าเดินทางไปรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะอ่ายโสธรานะคะอยู่ในพื้นที่ศาสนสถานภายในนะคะ เพื่อที่จะนำทุกท่านมาชื่นชมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม Let's go lay outside to door door here. Where is room?
I don't know.
Okay, come come.
You try with them.
Yeah. นะคะ ตรงนี้ก็อ่าคุณผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเขาจะเดินตามมาทีหลังนะคะ โอเค เขาก็ดูเราเหมือนกันว่าเราเดินไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน เขาก็อยากปล่อยให้เราได้อัดวิดีโอแล้วก็ได้